ใครที่ชื่นชอบการเดินทางนักหนา นี่เลยครับ 5 สมาร์ทโฟน แบตอึดอึดใช้ได้ข้ามวันประจำเดือนกรกฎาคม 2025 ครับ 1. Vivo V50 Lite แบตเตอรี่ใหญ่ถึง 6,500 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว 90 วัตต์ Flash Charge ที่ทำให้แบตเตอรี่กลับมาเต็ม 100%ได้อย่างว่องไว ตัวเครื่องแข็งแรงทนทานตามมาตรฐานระดับทหาร กันน้ำกันฝุ่น IP65 หน้าจอ AMOLED 6.77 นิ้ว 120 เฮิรตซ์เหมาะกับสายที่ชื่นชอบการเดินทาง ทั้งช่วยถนอมสายตา และไม่ต้องกลัวแบตหมดง่ายๆอีกด้วย 2. Red Magic 10 Pro สมาร์ทโฟน gaming เทพ แบตเตอรี่ 7,050 มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว 100 วัตต์ สเปคระดับเรือธงทั้งชิปเซ็ต Snapdragon 8 Elite หน้าจอใหญ่จุง 6.85 นิ้ว 144 เฮิรตซ์ความสว่างสูงสุด 2,000 nit มีระบบระบายความร้อนที่ทำให้ใช้งานหนักอย่างต่อเนื่องได้โดยไม่ต้องกลัวแบตหมดครับ 3. Poco F7 Pro มาพร้อมชิปเซ็ต Snapdragon 8 Gen 3 แบตเตอรี่ขนาด 6,000 มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว 90 วัตต์ แต่การจับคู่กับ Snapdragon รุ่นท็อปและแบตเตอรี่ที่ค่อนข้างใหญ่ ก็ทำให้ Poco F7 Pro เหมาะกับการใช้งานนานๆสำหรับสายท่องเที่ยวที่ชอบไปออกทริปเป็นเวลานานครับ 4. Vivo X 200 FE สมาร์ทโฟนหน้าจอเล็กกระทัดรัด 6.31 นิ้ว ที่แบตเตอรี่ก้อนใหญ่ 6,500 มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว 90 วัตต์ ทำงานคู่กับชิปเซ็ต Dimensity 9300 Plus ทำให้ใช้งานในระหว่างวันได้ยาวๆ แม้ตัวเครื่องจะเล็กกระทัดรัด มีกล้อง ZEISS และระบบเสียงระดับสูง ยังมาช่วยเพิ่มความสนุกในการเดินทางได้เป็นอย่างดีอีกด้วยครับ 5. Vivo Y39 5G ตัวนี้ครับ เปิดตัวในช่วงเดือนพฤษภาคม ซึ่งรุ่นนี้มีแบตเตอรี่ 6,500 มิลลิแอมป์ชาร์จไว 44 วัตต์ Flash Charge หน้าจอ AMOLED 6.68 นิ้ว 120 เฮิรตซ์พร้อมกล้องโซนี่ 50 ล้านพิกเซล กันน้ำกันฝุ่น IP64 ระบบเสียงดังชัด รองรับ 5G และฟีเจอร์ AI เหมาะกับสายเที่ยวที่ต้องการเครื่องแรงแบตอึดในราคาประหยัดนั่นเองครับสหาย อยากให้เจ้าพ่อรีวิวอะไรกดติดตาม คอมเมนต์เข้ามาเลยนะครับ